ทาสแมวของข้าใครอย่าแตะ เมื่อโจรหื่นคิดจะขืนใจสาวทาสแมว หลายปีก่อนที่ย่านหนองจอกที่กรุงเทพ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งได้มีสาวสวยพักอาศัยอยู่พร้อมกับแมวที่เธอเลี้ยงเอาไว้ หญิงสาวได้มอบความรักและก็ความห่วงใยทนุถนอมแมวตัวนี้เป็นอย่างดี หญิงสาวเธอนั้นมีชีวิตสงบสุขเรื่อยมา แต่เธอก็ไม่สามารถที่จะร่วงรู้ได้เลยว่าอันตรายนั้นกำลังใกล้เข้ามา เพราะในตอนนี้จุดที่ไม่ห่างจากบ้านของเธอนัก มีชายคนหนึ่งกำลังเฝ้ามองดูพฤติกรรมของเธอและก็การใช้ชีวิตประจำวันของเธออยู่ ซึ่งมันก็ได้แอบมองเธออยู่นะจ๊ะมาหลายวันแล้ว มันได้เฝ้ามองดูไม่ว่าจะเป็นการเข้าออกบ้านหรือเวลาที่เธอนั้นได้ทำอะไรก็ตาม มันร่วงรู้ข้อมูลของเธอพอสมควร ที่สำคัญนั้นด้วยความสวยของหญิงสาวคนนี้ มันก็ได้ไปกระตุ้นความหื่นกามของไอ้โจรโฉดรายนี้มากยิ่งขึ้น มันนั้นจึงมีเป้าหมายที่จะเข้าไปขืนใจหญิงสาวรายนี้ภายในบ้านของเธอ และก็ปล้นเอาทรัพย์สินต่างๆไปให้หมด และแล้วก็ได้มาถึงวันที่เป็นฤกษ์งามยามดี ในกลางดึกสงัดคืนนั้น ซึ่งก็ไม่มีคนสัญจรผ่านไปมาบริเวณนั้นมากนัก หลังจากที่ไฟภายในบ้านของหญิงสาวได้ดับลงไปแล้ว ซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่หญิงสาวได้เข้านอนลงไป ไอ้โจรหื่นก็ได้ตัดสินใจที่จะงัดแงะเข้าไปในบ้านของหญิงสาว มันได้เดินสำรวจดูรอบบ้าน แล้วก็ได้พบว่าบ้านหลังนี้นั้นไม่มีเหล็กดัดอยู่ มีแค่มุ้งลวดติดเอาไว้ ซึ่งมันก็สามารถที่จะงัดหน้าต่าง และก็ใช้มีดกรีดมุ้งลวดเข้าไปได้อย่างง่ายดาย หลังจากที่ไอ้โจรหื่นได้งัดหน้าต่างเข้าไปภายในบ้านแล้ว มันนั้นก็ได้พยายามที่จะเดินสำรวจภายในบ้านของหญิงสาว พร้อมกับสอดส่องหาทรัพย์สิน และเมื่อไอ้โจรหื่นได้เปิดประตูเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง มันนั้นก็ได้พบกับหญิงสาวเจ้าของบ้าน นอนอยู่บนเตียง แต่เจ้ากรรมหญิงสาวรายนี้เจ้าหล่อนนั้นยังไม่หลับ ไอ้โจรหื่นพยายามที่จะพุ่งเข้าไป และก็จับหญิงสาวเอาไว้ มันพยายามจะลวนลามเธอเพื่อขืนใจ ซึ่งหญิงสาวรายนี้นั้น เธอก็พยายามดิ้นและขัดขืนอย่างสุดชีวิต เธอสู้มันอย่างเต็มที่และไม่ยอมที่จะให้มันขืนใจแต่โดยง่าย แต่เมื่อดิ้นขัดขืนไปพักใหญ่ ในตอนนี้ดูเหมือนว่าหญิงสาวนั้นกำลังจะสู้แรงของไอ้โจรหื่นรายนี้ไม่ไหว เพราะเธอนั้นเป็นแค่หญิงสาวที่มีร่างกายบอบบาง และก็ตัวเล็กกว่าไอ้โจรคนนี้เป็นอย่างมาก แต่แล้วในช่วงเวลาอันคับขันนั่นเอง ไอ้โจรหื่นก็กรีดร้องออกมาเสียงหลง พร้อมกับผละตัวออกจากร่างของหญิงสาวไป ซึ่งนั่นมันก็ได้สร้างความงุนงงให้กับหญิงสาวเธอเป็นอย่างมาก เพราะไม่รู้ว่าไอ้โจรนี้มันโดนอะไรกันแน่ ก่อนที่หญิงสาว เธอจะจ้องมองไปเห็นตัวอะไรสักอย่างกำลังตะปบ กัด และขย้ำกรงเล็บไปที่ไอ้โจรหื่นรายนี้แบบไม่ยั้ง ใช่แล้วล่ะ ไอ้โจรหื่นรายนี้นั้น มันกำลังถูกแมวของเธอที่เธอได้เลี้ยงเอาไว้นั้น เล่นงานด้วยกรงเล็บ เรียกได้เลยว่าเจ้าแมวเหมียวตัวนี้ได้ละเลงกรงเล็บประเคนไปที่ไอ้โจร มันตะปบรัวๆแบบไม่ยั้งจนไอ้โจรนั้นถึงกับร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวด และก็ทรมานเป็นอย่างมาก จนไอ้โจรหื่นนั้น มันต้องร้องขอชีวิตจากแมวตัวนี้ ความหื่นกระหายที่ทำให้เป้าของมันชูชันและตั้งโด่ในตอนแรก ในตอนนี้มันก็หดหายไป เมื่อไอ้โจรหื่นพยายามที่จะสลัดแมวเหมียวจนหลุดออกจากร่างของมันไปได้แล้วนั้น มันก็รีบชิ่งหนีออกจากบ้านไปในทันที ซึ่งนั่นก็ได้สร้างความมึนงงให้กับหญิงสาวที่เป็นเจ้าของบ้านเป็นอย่างมาก เพราะเจ้าเหมียวที่เธอเลี้ยงเอาไว้นั้น มันได้ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ ไม่กี่วันต่อมา ไอ้โจรหื่นรายนั้น มันก็ได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้ารวบตัวได้ในที่สุด เพราะมันเป็นคนงานในแคมป์ก่อสร้างบริเวณใกล้เคียงนั่นเอง ถือว่าเป็นโชคดีของหญิงสาวทาสแมวรายนี้ ที่เธอนั้นได้นายบ่าวคือเจ้าแมวจอมโหดจอมห้าวตัวนี้ มันจึงได้ช่วยชีวิตของเธอ และก็ปราบปรามโจรหื่นคนนี้ลงจนได้ ขอบคุณนะเจ้าเหมียว ทาสแมวจงเจริญ